สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้อยู่ในเมืองศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ
มีทั้งไลน์แมนแล้วก็
อ่ามาชิมราดหน้าเยาวราชบ่ครับเนี่ยร้านราดหน้าเยาวราชนะครับพี่น้องครับพิกัดร้านนะครับ อยู่ตรงข้ามกับ โรงแรมบุญศิริโฮเทลนะครับอยู่ถนนวิจิตรนครนะครับ พิกัดร้านเพิ่นนะครับราดหน้าเยาวราชนะครับพี่น้องครับ อ้าวสวัสดีครับพี่ ร้านร้านเปิดทุกวันไหมครับ ไม่มีวันหยุดเลยใช่ไหมครับเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ แปดโมงถึงทุ่มครึ่งนะครับ อืมเสาร์อาทิตย์ก็หนึ่งทุ่ม นี่นะครับเมนูมีราดหน้าเส้นใหญ่เส้นหมี่นะครับน่าทานทีเดียวครับเอาเดี๋ยวจะลองสั่งแล้วก็ไปชิมให้ทุกท่านดูนะครับวันนี้ว่าราด หน้าเยาวราชนั้นเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับอ้าวของผมเอาเส้น หมี่ขาวพิเศษนะครับ ครับหลังจากที่ เติมเครื่องแล้วนะครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับทีนี้ ราดหน้าเยาวราชศรีสะเกษครับ เอาละครับมาชิมกันครับพี่น้องครับ ราดหน้าหมูหมักนะครับราดหน้าเยาวราชนะครับหมูเพิ่นนี่สิ้นหมกใหญ่เลยครับพี่น้องครับเมือง หมูหมูหมักนะครับสิ้นหมกใหญ่เลยครับ อืม อืมหมูหมักแล้วก็นุ่มครับ อืม แล้วก็ยอดผักคะน้าอ่อนๆครับ อืม อืม อร่อยครับ ต้องบอกว่ารสชาตินี้อร่อยทีเดียวครับ หมูหมักนี่นุ่มนุ่มมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ ผักก็ ผักนี้เป็นผักที่ยอดอ่อนๆแล้วก็กรอบๆนะครับ ผมจะชอบเส้นหมี่ขาวนะครับเวลากินราดหน้า อืม ยอดผักอ่อนๆ เอาละครับคุณผู้ชมก็ สรุปเลยก็แล้วกันนะครับ ราดหน้าเยาวราชนะครับราดหน้าหมูหมัก ศรีสะเกษร้านนี้ก็อร่อยเด็ดทีเดียวนะครับพิกัดร้านอยู่ตรงข้ามกับ โรงแรมบุญศิริโฮเทลถนนวิจิตรนครอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ แนะนำเลยครับอร่อยเด็ดครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ